อันนี้คือต้นกระบกนะครับ ต้นกระบกใหญ่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ผมสอบถามคุณแม่แล้วเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ ว่าต้นไม้ต้นกระบกของเราเนี่ย มันอายุน่าจะสักเท่าไหร่ครับเนี่ยแม่บอกว่าโหเกิดมานะมันก็ต้นใหญ่แล้ว ไม่แน่ใจว่าสัก100ปีเนี่ยถึงแน่ๆนะครับแม่ สวัสดีครับทุกท่านครับ พบกับเบนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้แน่นอนครับ ผมอยู่ในบรรยากาศของ ไร่มันสำปะหลังนะครับ สิ่งที่ ทุกท่านสังเกตใน background ข้างหลังผมก็คือต้นไม้ที่อาจจะ เป็นต้นที่สูงใหญ่มากๆเลยนะครับ แวดล้อมไปด้วย พันไม้ นะครับ เป็นป่าข้างหลังด้วยนะครับ แน่นอนครับพื้นที่ตรงนี้คือป่า สมัยก่อนก็คือเป็นป่า รกทึบนะครับ ก็ได้ทำการ ถากถาง ทำให้เป็นไร่มัน ใน 3-4 ปีที่ผ่านมานะครับ แต่ก่อนก็กว่าจะเป็นพื้นที่ไร่มันก็เป็น นาข้าวมาก่อนนะครับ ก็พื้นดินก็ไม่ค่อยเหมาะกับ ทำนาเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาทำไร่นะครับ โอเคผ่านมา ระยะเวลาหนึ่งนะครับ ต้นไม้นะครับก็ค่อยๆหายไปนะครับ แต่ยังคงเหลืออยู่ต้นหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์หนึ่งในพื้นที่ แถบนี้ที่ทุกคนเนี่ยต้อง รู้เลยนะครับ เป็นจุดสัญลักษณ์ในการ หาเห็ด หรือทำอะไรต่างๆ ก็จะแวะมาพื้นที่นี้เพื่อ พักผ่อนทานข้าวทานอาหารดื่มน้ำอย่างเงี้ยครับ ผมจะโฟกัสไปที่ฝั่งนี้ครับ ไม่รู้ว่าซ้ายมือหรือขวามือของจอ เพราะว่าผมใช้กล้องหน้านะ เนี่ยครับ ต้น ที่เป็น ทึบๆตรงเนี้ยเราจะสังเกตว่ามันดูทึบๆนะ อันนี้คือต้นกระบกนะครับ ต้นกระบกใหญ่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ผมสอบถามคุณแม่แล้วเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ ว่า ต้นไม้ต้นกระบกของเราเนี่ย มันอายุน่าจะสักเท่าไหร่ครับเนี่ยแม่บอกว่าโห ตั้งแต่ เกิดมานะ มันก็ต้นใหญ่แล้ว ไม่แน่ใจว่า สัก100 ปีเนี่ยถึงแน่ๆนะครับแม่ก็บอกว่าอย่างนั้นก็เลยจะ พาทุกท่านไปดูไปชมต้นกระบกใหญ่ต้นนี้นะครับว่า เขาใหญ่ขนาดไหนไปดูใกล้ๆกันไปรับชมกัน นี่ก็เป็นสวนมันสำปะหลังนะครับ พื้นที่ฝั่งนี้ก็ประมาณ4 ไร่นะครับ ก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับ สัก รวมๆก็ประมาณ 7-8 ไร่นะครับ กำลังสวย เนี่ยครับเข้ามาก็จะ เป็นต้นกระบกใหญ่เลยนะครับ แต่ก่อนมีเรื่องเล่า เยอะแยะมากมายนะครับเกี่ยวกับพื้นที่ป่าตรงนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปถาม คุณแม่ว่ามีเรื่องเล่า อย่างไงนะครับ แกบอกมีเรื่องเล่าอยู่ โอ้โหนี่ครับนี่ครับคือทรงพุ่ม โดยรวมนะครับโอ้โห สุดยอดครับ ผมโตมาจาก พื้นนาพื้นไร่ของตัวเอง ก็เห็นแล้วนะครับว่า ต้นกระบอกนี้ใหญ่จริงๆ แต่ก่อนก็มีมา ทำไร่ตรงนี้แหละครับก็ได้มานอน พักผ่อน นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้โห ลำต้นสวยมากๆเลยนะครับเป็นลำต้นทรง ตรงนะครับ ตรงดิ่งขึ้นไปเลยนะครับ เกือบ10 เมตรได้นะครับ สุดยอด นี่คือต้นกระบกใหญ่นะครับเป็นร่มไม้ร่มโพร่มไทรของพื้นที่นาของผมนะครับ เนี่ยครับเป็นร่มโพร่มไทรของ มนุษย์นะครับแล้วก็ สัตว์ที่ได้อาศัยอยู่ใน ร่มโพร่มไทรของต้นกระบกแห่งนี้นะครับ มีอีก สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ ผลของเขานะครับ ผลของเขาเนี่ยจะเป็นผลดิบนะครับ สุก แก่ๆสักประมาณ ที่แบบ พอหลุดออกมาจาก ต้นได้นะเขาก็จะหล่นลงมานะครับแล้วก็มา เน่าที่พื้นดินนะครับ แล้วก็จะกลายเป็น เมล็ดข้างในของผลของเขานะครับ อันนี้สามารถที่จะนำมา เทาะ ออกกินเนื้อข้างในนะครับก็จะแบบมีรสชาติ นะครับเหมือน อัลมอนด์ เป็นอัลมอนด์อีสาน อย่างนั้นเลยนะครับผมจะพามาดูว่าผลของเขาเนี่ย เป็นยังไงมาดูกันครับ นี่ครับเรามาดูผล ต้นกระบกกันนะครับเนี่ย อันนี้ก็เริ่มเน่าแล้ว เนี่ยครับสุกๆหน่อยสุกๆแบบไม่หน่อยแหละมากๆเลย เขาก็จะร่วงลงมานะครับร่วงลงมาเน่า ตาม ผลไม้อะนะ ก็มีการเน่าการอะไร พอเน่าเสร็จเนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะของ ลูกที่เนี่ยครับเนี่ย ลูกอย่างเงี้ย เนี่ยก็จะเหลือเมล็ดข้างในอีก ก็จะเป็นเมล็ดแบบนี้นะครับจากการเน่าการอะไรแล้วนะครับ จากนั้นก็จะ นี่ครับมีเป็นสองฝั่งสองกลีบนะครับ ให้เราได้ แทะนะครับแทะออก ก็จะกลายเป็น เมล็ดอีกทีนะครับเมล็ดอีกทีหนึ่ง3ชั้น3สเต็ปนะครับกว่าจะได้ทาน <laughs> เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวผมจะไปแทะให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมไม่ได้เอาอุปกรณ์มา นี่ก็คือจะเป็นอัลมอนด์นะครับอัลมอนด์ เมืองไทยนะครับนี่ขึ้นชื่อ สมัญญานามอย่างนี้เลยนะครับนี่ โอเค มาดูใกล้ๆอีก ครับ ลำต้นตรงมากนะครับ โอบเนี่ยน่าจะ3คนนะครับ3คนโอบเนี่ย ยอด ต้นกระบกร่มโพร่มไทรนะครับ นี่ครับ ต้นกระบกใหญ่ ใหญ่มากๆเลยนะครับ สุดยอดมากครับ โอ้โห นะเจ้า เป็นไงกันบ้างครับ ต้นกระบกใหญ่นะครับ วันนี้ก็มาถ่ายให้ ทุกท่านชมนะครับ ความ อลังการ ธรรมชาติสรรสร้างขึ้นมานะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe นะครับ ติดตามเบนไว้ด้วยนะครับ ผมจะพาทุกท่านไปชมอะไรเกี่ยวกับ วิถีชีวิตของเราโปรดติดตามไว้นะครับ วันนี้ขออนุญาต ไปทำงานสวนก่อนนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูสิ่งที่น่าสนใจในไร่ผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ ติดตามไว้นะขอบคุณครับ สวัสดีครับ